หนึ่ง สอง สาม
ครับช่องสบายสบาย Channel ครับ วันนี้เฮ็ดหลามปลาดุกครับวันนี้ ปลาดุกมา3ตัวครับแต่ตลาด นะครับอันนี้เครื่อง ตำครับเครื่องหลาม หลามผักซี่ครับ หลามปลาดุกใส่ ขมิ้นครับอันนี้ผักที่จะเอาลงมีผักขะแยงหน้าผักซี่ลาวครับต้นหอมผักซี่ ผมสิตำอันนี้ก่อนได้ครับวันนี้ ตำเครื่องหลาม เอาละครับเครื่องหลามก็ตำพอหยาบๆนะครับ ตำประมาณ40 ถึง 50% ครับพอหยาบๆครับนี่ก็บัดนี้ก็สิใส่ ขมิ้นลงไปครับดับข้าวน้ำแล้วก็ให้สีสันมันสวยครับ ขมิ้นนี่ก็ ตำพอมันแตกครับ ตำพอมันแตก ครับ ตำพอมันแตก ใส่ปลาดุกครับ ปิดฝากันจะเข้า ลองรสดี ผงปรุงรส
ใส่หลายๆสิได้นัวๆ
น้ำปลาครับ นี่ ซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสฝาเขียว ย้อนแน่ๆครับพอได้ใช้ได้ คนหน่อยครับ ใส่ผักครับวันนี้ผักชีลาว ผักชีแล้วก็ผักขะแยงครับ ต้นหอม หลามปลาดุก
เรียบร้อย
โอเค เอาครับ บัดนี้ใส่ผักลงไปเรียบร้อยครับในหลามก็มีผักชีลาวผักขะแยงต้นหอม นะครับเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็ ปิดฝาครับ เอาจักหน่อยโอ้มันหอมครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วครับหลามปลาดุกของเฮามื้อนี้เมนูข้าวแลงครับ นี่ครับปลาดุกเหลืองๆเนื้อเหลืองๆเลยครับ เนื้อเหลืองๆเลย เดี๋ยวผมจะลองชิมให้เบิ่ง นี่ครับ ใช่ แซ่บครับส้มหอมผักกะแยงบ้านเฮาครับ อันนี้ก็ซิมให้เบิ่งครับแซ่บพอได้เฮ็ดให้เป็นตัวอย่างครับ จั่งใดก็ฝากติดตามรับชมช่องสบายสบาย Channel ด้วยนะครับ อาจจะช่วงนี้บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปแนวปานใด น้ำท่วมครับ <laughs> แต่ว่าก็เริ่มมีคลิปแน่แล้ว จั่งใดก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องสบายสบายใน Channel นำด้วยครับ วันนี้ก็แนะนำเสนอเมนูหลามปลาดุกครับ เป็นกับข้าวแลง ฝากไว้ลองเฮ็ดดูแน่ด้วยครับ ขอบคุณครับ